การคำนวณหา ขนาดตัวอย่าง ในกรณีที่การศึกษาวิจัยในเชิงของความสัมพันธ์นะคะ เราจะใช้ในการคำนวณขนาดตัวอย่างของ Thorndike หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ ซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมาก โดยสูตรก็คือ n เท่ากับ สิบ คูณกับ k บวกด้วย ห้าสิบ โดยที่ k ตัวนี้นะคะจะเป็นจำนวนตัวแปร อิสระ ที่ เรากำลังศึกษาตัวแปรต้นตัวแปรตามนะคะ สมมติว่าถ้าตัวแปรเราจะเป็นสองปัจจัยแล้วก็ใส่สองเข้าไป ก็จะกลายเป็นสิบคูณกับสอง บวกด้วยห้าสิบ ก็เท่ากับ ยี่สิบ บวกห้าสิบ ก็เท่ากับเจ็ดสิบก็เท่ากับว่าขนาดงานวิจัยนี่คือเจ็ดสิบ นะคะอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณตัวอย่างด้วยวิธีการของ Thorndike คร่าวๆนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ การคำนวณ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีการของ Thorndike สูตรนี้นะคะ จะเหมาะเฉพาะ สำหรับ งานวิจัยที่ศึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ